กราบสวัสดีท่านนายกและผู้บริหารทุกท่านนะครับ ขอแถลงการ เรื่อง ฉันจะหวังอะไรจากนี้ได้อีก ณ วันนี้วิกฤตการณ์โควิดของไทย เพิ่งเริ่มต้นขึ้น ขอเริ่มงี้นะครับ การควบคุมการระบาดตอนนี้ ส่วนกลาง กำลังโยนความรับผิดชอบนะฮะ ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด หลังจากที่ส่วนกลางได้ปล่อยนะฮะให้การควบคุมการระบาดนั้นนะ เข้ามามากมายและในเวลานี้ทำให้ แก้ไขได้ยากมากยิ่งขึ้นเป็นภาระหนักนะครับ ให้กับผู้ว่าและประชาชน ที่เดือดร้อน แต่ผมเข้าใจนะครับว่าถ้าถึงมือผู้ว่าแล้วเนี่ย ในแต่ละจังหวัด ผมเชื่อว่าผู้ว่าแต่ละท่าน จะช่วยกันอย่างเต็มที่ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การ รักษาโรคไวรัสตัวนี้ มีข่าวมากมายนะครับ ว่าสหรัฐเป็นคนแพร่เชื้อไปที่จีน และที่อเมริกา โดยที่ สหรัฐเนี่ยมีวัคซีนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าไปดูตอนนี้นะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังระบาดหนักมากกว่าจีนในเท่าตัว และวัคซีนของที่อเมริกาเนี่ยก็ยัง นำเสนอข่าวว่ายังต้องมีการพัฒนาเป็นปีๆถึงจะได้ผล นะครับ มัน ไม่ง่ายนะฮะ ต่อมาเรื่องแผนการหยุดการระบาด ในภาครัฐเนี่ยของเรา ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่การยื้อเวลาเท่านั้นนะฮะ เพื่อไม่ให้ไวรัสเนี่ยแพร่ไปเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือ พวกเรานะครับต้องมีความรับผิดชอบโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ต้องกักตัวเองนะฮะ ไม่ให้ไปแพร่คนในครอบครัว และภาครัฐ ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรมีแผนการรุก มากกว่านี้นะครับ คือนอกจากตั้งด่านที่จะรอให้คนมาตรวจเนี่ย ควรที่จะส่งเจ้าหน้าที่ ลงไปเจาะพื้นที่ทำการสแกนในแต่ละจุด เพื่อหาคนป่วยอย่างเร่งด่วน โดยให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่และอาสาสมัคร ออกตรวจอย่างเข้มข้นเลยนะ และจริงจัง เพื่อหยุดการระบาดให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ ตั้งเป้าไปเลยครับว่าเราสู้เต็มที่ไม่ปล่อยให้เรื่องการระบาดเนี่ยไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุด จนให้ทำให้ประชาชนคิดว่านี่เป็นการยื้อเวลาทางการเมืองหรือเปล่า ทีนี้มาดูเรื่อง ของพวกเราประชาชนตาดำๆนะ ว่าจะอยู่กินกันอย่างไร จากมาตรการรัฐ ที่กำลังลังเลว่าจะช่วยอย่างไรเพื่อ ให้ประชาชนรู้สึกดีขึ้นณช่วงเวลานี้ ความคิดอันดับแรกของรัฐบาลที่ปล่อยออกมานะครับก็คือการแจกเงิน โดยให้ไปลงทะเบียน รับเงินคนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ตอนนี้นะครับระบบก็ล่มไปแล้วแล้วก็ปิดการลงทะเบียนไปแล้วด้วย โดยการลงทะเบียนมีเงื่อนไขที่คนยัง งงๆกันอยู่นะครับ แต่ทั้งนี้ การให้เงินอัดฉีดแบบนี้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเองจากมาตรการชิมช็อปใช้ ซึ่งมาตรการชิมช็อปใช้เนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับไฟไหม้ฟาง ขอรัฐบาลทบทวนด้วยนะครับ และเม็ดเงินที่ทุ่มมาเนี่ยมันก็ไม่มากพอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ เพราะว่าเรามีอาการ หนักทางเศรษฐกิจเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว มาดูต่างประเทศกันบ้างนะ เม็ดเงินการกระตุ้นที่ประเทศต่างๆเขาใช้กันเนี่ย มันเป็นยังไง ผมขอแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับ 1. กลุ่มประเทศมหาอำนาจหรือพี่เบิ้มอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ทุ่มเม็ดเงินลงไป 10% ของ GDP นะ ใช้ 10% เลยนะครับ 2. กลุ่มประเทศที่มีเงินเหลือหรือที่มีเงินเก็บ ไว้เพื่อเหตุการณ์แบบนี้เช่นสิงคโปร์ที่ใช้เม็ดเงิน 12% ของ GDP เช่น ให้เงินเดือนเดือนละ 10,000 เหรียญสิงคโปร์ เป็นเวลา 9 เดือนนะ 3. ประเทศอย่างเรานะ ที่ไม่มีเงินเก็บนะตอนนี้ เราทุ่มเม็ดเงินประมาณ 2% จาก GDP 2-3% นะครับ โดยดึงงบประมาณจากแต่ละกระทรวง 10% ซึ่งเทียบกับประเทศอื่นๆนั้นถือว่าน้อยมากแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะทุ่มเท่ากับประเทศที่เขามีเงินเก็บนะครับ แต่น่าจะมี มาตรการ ที่ทุ่มเม็ดเงินมากกว่านี้นะครับ จากการปล่อยเม็ดเงินที่รัฐบาลกำลังโปรย ออกไปเนี่ยเพื่อให้ประชาชนรู้สึกดี แต่อย่างที่ผมบอกฮะมันก็แค่เป็นไฟไหม้ฟาง แล้วจะทำอย่างไรล่ะ จากระบบการจ่ายเงินเยียวยาของสิงคโปร์เนี่ย ทำให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ถึงไอเดียว่า กระบวนการเยียวยานั้นมีแนวทางโดยใช้เม็ดเงินที่ชัดเจนและเกิดประโยชน์สูงสุดตรงประเด็นมากที่สุดดังนี้ครับ 1. เราควรจำแนกการเยียวยาเพื่อให้ถึงผู้ มีผลกระทบโดยตรงมากที่สุดนะครับเช่น 1.1 กลุ่มผู้ใช้แรงงานโดยให้กระทรวงแรงงานเข้ามาดูตัวเลขและ ทำการจัดการ ตัวเลขสรุปการช่วยเหลือ ไม่หว่านแหนะครับให้ประโยชน์ และ มีการติดตามผล เพื่อให้ประสิทธิภาพ โดยหวัง ในระยะยาวนะครับหวังผลระยะยาวเพื่อให้เกิด การดำรงชีพ อยู่ได้เมื่อพ้นวิกฤตโควิดไปแล้วก็คือไม่ให้แค่ หวังผลแค่ตอนนี้นะครับก็คือระยะยาวเมื่อพ้นโควิดเลย 1.2 กลุ่มธุรกิจบริษัทย่อย SME ก็ให้กระทรวงพาณิชย์เข้ามาดูตัวเลขนะครับว่าจะช่วยกันอย่างไรอย่างชัดเจนแบ่งความเสียหายเป็นประเภทธุรกิจ และช่วยให้ธุรกิจแต่ละประเทศแต่ละประเภท ได้มีกำลังใจไม่ล้มและสามารถที่จะเดินต่อไปได้นะ 1.3 กลุ่มอุตสาหกรรมก็ให้กระทรวงอุตสาหกรรมมาดู 1.4 กลุ่มเกษตรกรรมก็ให้เกษตรกรรมกระทรวงเกษตรมาดูนะครับ 1.5 สถาบันการเงินก็ให้กระทรวงการคลังมาดูนะครับ 1.6 โรงพยาบาลคลินิกต่างๆก็ให้กระทรวงสาธารณสุขมาดูนะครับ 1.7 โรงแรมและบริการต่างๆก็ให้กระทรวงการท่องเที่ยว รีบทำสรุปความเสียหายนะครับ และเยียวยาก่อนที่จะพังไปกว่านี้ 2. แนวทางการช่วยเหลือ ต้องส่งเสริมให้ผู้ใช้แรงงาน ให้มีความมั่นคงนะครับ กว่าการ รอเงิน 5,000 บาท 3 เดือน ในแต่ละภาคส่วน แต่ละภูมิภาคอบต.ธุรกิจหอการค้าจังหวัด ต้องลงไปดูแลนะ ทั้งพัฒนากรผู้ใหญ่บ้านเกษตรตำบลรวมถึงปราชญ์ชาวบ้านนะครับเพื่อร่วมกันสร้างกลุ่มผู้ใช้แรงงานในหมู่บ้านนั้นๆนะมาลงชื่อ ให้สามารถ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ต่อไป ในอนาคตหรือภายหลังวิกฤตโควิดอย่างมั่นคงนะ ไม่ใช่แค่เพียง ช่วงแรกๆแล้วก็เป็นไฟไม่ฟางหมดไปโดยให้รวมกลุ่มกันนะครับที่พูดมาทั้งหมดนะ ในหมู่บ้านนั้นๆเร่งสรุปนำเสนอแผนภายใน1สัปดาห์ผ่านทางผู้ว่า แล้วจึงกระตุ้นปล่อยเม็ดเงินลงไป อย่างมีแนวทางไม่ปล่อยหว่านไปทั่วแล้วไม่ได้ผลนะ 3. การปล่อยเม็ดเงินไม่ควรปล่อย การปล่อยเม็ดเงินควรปล่อยอย่างรวดเร็วนะ แต่ไม่ควรปล่อยแบบหว่านแหฟุ้งกระจาย มีการวางแผนให้มีความชัดเจนตรงจุดเป้าหมายนะ ในแต่ละกระทรวงที่สรุปตัวเลขมา โดยร่วมมือกับผู้ว่าและก็กลุ่มของหมู่บ้านนั้นๆนะครับไม่ให้เม็ดเงินที่ปล่อยไปเนี่ย ผิดพลาดผิดเป้าเพราะเราไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับนี่เป็นครั้งสุดท้าย และ การปล่อยเม็ดเงินทุกครั้งต้องวัดผลได้ตามโมเดลที่เราได้ดีไซน์ไว้ตามแผน 4. ให้แต่ละกรมกระทรวงตรวจสอบตัวเลข งบแต่ละกระทรวงอย่างจริงจัง เพื่อนำเสนอ ว่าอะไรที่ จะชะลอหรืออะไรที่ต้องตัดทิ้ง ในภาวะเช่นนี้ บางโครงการที่ฟุ่มเฟือยเกินไปนะฮะให้ตัดโครงการนั้นออก อย่างโปร่งใสและจริงใจและนำมาช่วยพยุงเศรษฐกิจประชาชนที่เดือดร้อน เพื่อไม่ให้ ต้องกู้เงินจากต่างประเทศมาช่วย เป็นหนี้มากจนเกินไปดังเช่น โครงการถนนนะครับบางสายที่ทำแล้วทำอีก หรือสำนักงาน อบต.แต่ละจังหวัดที่ใหญ่โตมากเกินไปนะครับ แม้กระทั่งการซื้ออาวุธต่างๆและการดูงานเป็นต้น ฝากถึงท่านนายกและผู้บริหารทุกท่านด้วยจบแถลงการ สวัสดีครับ